สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มาฮอดมาถึงแล้วค่ะ พี่น้องคะ มาฮอดมาถึงหน้างานมื้อแลง เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง เลยหน้างานมาจักหน้อยหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไปโดมเพิ่นก่อนจักคราวเนาะ เอาของไปฝากไปต้อนก่อน ได้หมูยอมาฝากมาต้อนเพิ่น ก็เลยว่าเดี๋ยวเลยไปจักหน้อยหนึ่ง เลยไปเดี๋ยวจั่งจะกลับมาเก็บภาพบรรยากาศบริเวณงานเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ นี่เลยงานมาจักหน่อยหนึ่ง บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆ นี่ละพี่น้องค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันกับงาน
สนามกีฬาแพง
โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ้ย <laughs> หลุม
ใช่ ต้องให้ลงสมัคร สส ซะละ บอสโจนี่
ไอ้บอสโจลง สส แล้วแบบนี้
เข้าโดมมันจังสิดีเนาะ
<laughs> บ่ต้องปานนั้นดอกมั้ง
จักสิเฮ็ดหน้าที่หยังแน่วะติ
เนาะ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพิ่นว่านั่นนี่
ก็แม่นความเพิ่นเด้ล่ะ ก็มาด้วยความฮักแพงของพี่น้อง FC นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ความมุมานะพยายามบ่ยอมแพ้นี่ล่ะ
จ้า สู้บ่ถอยคือว่าเนาะ
แม่น สู้บ่ถอย
สู้บ่ถอย
และโอกาสมันมา
ฮอดเวลาที่เหมาะสม
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่าง มาฮอดเวลาที่เหมาะสมก็นี่ล่ะนะคะ
โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาฮอดโดม
ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว โดม ฮอดโดม ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว สิพ้อไผน้อบัดตานี้ เดี๋ยวเด้อ อยู่พอดี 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 หวัดดีจ้า อยู่พอดี อยู่พอดี
มันเป็นปลาไข่ไงวะ
อยู่พอดีเลยจ้า อ่ะ เอาหมูยอมาฝากได้เลยจ้า ได้เลยจ้า มาใหม่ๆ สดๆ จ้า อันนั้นว่าแม่นออกไปหน้างานแล้ว
สิพาออกไปเนาะ คุยธุระหลายอย่างเลยเนี่ย
สู้ๆ สู้ๆ น้องสู้ๆ
นั่งอยู่ซื่อนี่จัก โอ้
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เรื่องหยังจะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาว สู้ๆ โอเค นะ
เบิ่งมาวัดบ่ กินข้าวไป
จ้ะ เรียบร้อยแล้ว บ่ยาก บ่ยากเด้อ
น้ำกันกำลังทอดปลา
จ้ะ กินเลยจ้ะ กินเลย เดี๋ยวสิไปเก็บบรรยากาศหน้างานเด้อ
ให้แม่บ้านเพิ่นกินให้เด้อ ทอดไก่กับทอดไข่
อ๋อ สายชาร์จเพราะว่าแบ่ง
กินได้เลย กินได้เลย
มันมาได้กินเลยเห็น
กินได้เลยจ้ะ กินได้เลย แช่เย็นไว้เด้อ
มากินนำกัน
ตู้แช่เนี่ย
จังไปเก็บภาพบรรยากาศนี่ คันสิกินแล้วจังสิว่าสิออกไปเป็นไลฟ์สดดึงคนเข้ากลุ่ม 169 บาทเด้อครับเด้อ
จ้า จ้า
เรียนเชิญครับ สอดแจ้ง
จ้า หมื่นกว่าแล้วตอนนี้สุดยอด
ปกติเวทีนี่ตั้งอยู่พุ้นแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าเมื่อวานมันฝนตก
แม่น
เมื่อช่วงตี 5 เพราะว่ามันฝนตกแฮง เลยบ่กล้าเสี่ยงไป แต่ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าเปิดเบิดแล้ว ไปขอไว้สองมื้อเลย
สุดยอดแฮง
ทุกทีสิขอมื้อนั้นขอไว้มื้อเดียว เห็นบ่ 6 ทุ่มฝนตกเลย บางมาหันเนาะ ปิดวงมาหันน่ะ
เอื้อยออกมาฝนยังตกอยู่ อุบลมาเนี่ย
มื้อนี้วะ
มาหยุดอยู่ยโส
โอ้ มาเลยเห็นบ่
สุดยอด สุดยอด
ปังแล้ว บ่มีหยังดอก มันเบิ่งมันฟ้าออกขาวออกเบิดเลย
แม่น
สันว่ามืดอยู่มาหันมืดอยู่มื้อนี้ โอ้ สิลงมันว่าอันนี้ขาวเบิดเลยครับ
แจ้งเลย
แจ้งจังปังเลยครับ
จ้ะ
ขอปูไว้แล้ว
เดี๋ยวไปเก็บภาพหน้างานเนาะ มีเสื้อขายหน้างานบ่
บ่แม่นมีอยู่บ่
จ้า แม่นบ่
ในของใหม่มา
สอนนุชมีเสื้อขายหน้างานบ่จ้า
อันไหนที่มีขอแบบ
โอเค ถ้างั้น
อันนี้มีขอก่อน
สวัสดีจ้า Happy birthday to you เมื่อคืนนี่ป้าฮ้องซอยอยู่เด้อจ้ะ ป้า ถ้างั้นเราไปหน้างานเนาะ จ้ะ
อ้าว
กินข้าว กินข้าว ไปหน้างานก่อนเนาะ
แม่นเย่ จ้ะ ป้า ไป
จ้ะ โอเคจ้ะ สวัสดีจ้ะ
ครับ จ้ะ ไลฟ์สดบ่
กัน บ่ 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 จะตัดคลิป